สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแนะนำโรงแรมสวนดุสิตเพลสกันนะคะ การเดินทางมาที่โรงแรมสวนดุสิตเพลสนะคะ สามารถเดินทางได้ด้วยรถไฟฟ้า BTS ลงสถานีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ จากนั้นไปที่เกาะราชวิถี แล้วต่อด้วยรถเมล์ มีทั้งสาย 8 12 18 28 56 108 และ 515 หรือถ้าเดินทางด้วยรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT สามารถนั่งลงสถานีสิรินธรแล้วต่อด้วยรถเมล์เช่นกันค่ะ โครงการอาคารอเนกประสงค์ปฏิบัติการวิชาชีพธุรกิจ โรงแรมสวนดุสิตเพลส มหาวิทยาลัยสวนดุสิต มีระบบการจัดการและการให้บริการมาตรฐาน ISO 9000 ปี 2015 และยังได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย ทั้งจากในประเทศและต่างประเทศ เป็นเครื่องหมายการันตีถึงคุณภาพการให้บริการที่ดีของโรงแรมสวนดุสิตเพลสเป็นอย่างดี ต่อมานะคะจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงกับโรงแรมสวนดุสิตเพลสนะคะ ได้แก่พระบรมมหาราชวัง วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วัดอรุณ และนอกจากจะมีวัดแล้ว ยังมีสถานที่ให้เดินชิลๆ ก็คือตลาดนัดจตุจักรนั่นเอง มีทั้งเสื้อผ้า ของกิน ของใช้ รวมถึงสัตว์เลี้ยง และต้นไม้ต่างๆ ต่อมาคือพิพิธภัณฑ์บ้านจิม ทอมสัน จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับผ้าไหมไทย นอกจากนี้นะคะ ยังมีห้างสรรพสินค้า MBK Center ให้เราได้เดินเล่นกันได้อย่างสะดวกสบาย ถือว่าสถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงกับโรงแรมมีเยอะมากเลยทีเดียว และโรงแรมยังได้รับรางวัลระดับโลกอีกมากมาย โรงแรมสวนดุสิตเพลสตั้งอยู่ที่ 295 ถนนนครราชสีมา แขวงวชิรพยาบาล เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 02-2417571-80 ค่ะ